คือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลงเรียนท่านประธานผมลังสิมันโลมสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรบัญชีรายชื่อก้าไกลขอพิปรายตัดงบประมาณลง5%หรือคิดเป็นจำนวนเงินประมาณ1,805ล้านบาทตามมาตรา27ซึ่งผมมีความตั้งใจ ให้ตัดลงเฉพาะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเท่านั้นท่านประธานครับก่อนอื่นผมต้องขอชื่นชมครับชื่นชมกรรมธิการเสียก่อนที่ได้ตัดโครงการเพกัสซัสที่ใช้ในการเจาะข้อมูลโทรศัพท์ของประชาชนมูลค่า350ล้านบาทแต่ยังมีอีกหลายโครงการที่ผมเห็นว่าเราสามารถปรับลดลงมาได้มากกว่านี้และก่อนที่จะลงรายละเอียดนะครับว่ามีรายการใดบ้าง ผมจำเป็นต้องอธิบายถึงวิธีคิดในการตัดงบประมาณครั้งนี้ซึ่งผมพิจารณาจากประสิทธิภาพของสอตชว่าได้มีการปรับปรุงตัวเองเวลาที่มีการวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมหรือไม่ซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าสตชที่ผ่านมาไม่มีเลยไม่ว่าจะเป็นหนึ่งปัญหาในเรื่องของการเลื่อนย้ายตาแหน่งที่เต็มไปด้วยตัว๋วซื้อขายตาแหน่งถามว่าวันนี้ สตชได้ปรับปรุงตัวเองมากน้อยเพียงใดปัญหาที่สองปัญหาปกป้องคนทำงานอย่างพลตำรวจตรีปรวีนพงศ์ลินหรือกรณีตำรวจราบที่พวกท่านไม่ได้ปกป้องเขาเลยปัญหาที่สามปัญหาการดำเนินคดีผู้เห็นต่างเพื่อให้เป็นภาระในการต่อสู้คดีตลอดไปจนถึงการใช้ความรุนแรงในการสลายการชุมนมุมซึ่งเป็นการใช้กฎหมายอย่างบิดเบี้ยวโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐ การให้เงินจํานวนมากแกสอออ่สตชที่ไม่นำพาต่อการเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในองค์กรของตัวเองจะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้จริงๆหรือครับนอกจากนี้ท่านประธานหากไปดูในรายละเอียดของโครงการก็จะพบว่ามีความซ้ำซ้อนกับส่วนราชการในพระองค์ซึ่งเป็นการรวมหน่วยงาน5หน่วยงานเข้ามาโดยหนึ่งในหน่วยงานที่รวมเข้ามา ก็คือสํานักงานตํารวจนายตำรวจราชสํานักประจําซึ่งเคยสังกัดสตชอีกด้วยคําถามเลยก็คือทําไมสตชจึงยังต้องมีโครงการถวายความปลอดภัยซึ่งเป็นภารกิจที่ถูกถ่ายโอนไปยังส่วนราชการในพระองค์แล้วดังนั้นครับผมจึงขอยืนยันว่าเราสามารถปรับลดงบประมาณเพื่อเอาเงินก้อนดังกล่าวเนี่ย ไปใช้ประโยชน์ในเรื่องอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนได้แล้วลองไปเจาะลึกฟังตัวอย่างรายการในโครงการนะครับเอาอันแรกเลยรายจ่ายในเรื่องของค่าตอบแทนการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ76ล้านบาททำเวลาราชการได้ไหมค่าเบี้ยเลี้ยงที่พักและพาหนะ336ล้านบาทต้องเยอะขนาดนั้นเลยเหรอฮะ เงินรางวัลเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อการถวายอารักขา187ล้านบาทประชาชนได้บ้างไหมเงินรางวัลเนี่ยท่านประธานแค่สามเรื่องนี้รวมเป็นเงิน600ล้านบาทเป็นภารกิจเดียวกันของส่วนราชการในพระองค์ที่เอามาใส่เอาไว้ในโครงการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณโดยใช่เหตุแล้วทำไมท่านกรรมธิการเนี่ย ถึงไม่ตัดท่านรู้อยู่แก่ใจว่าโครงการแบบนี้ไม่ควรจะมีอีกแล้วท่านประธานครับปัญหาของโครงการนี้ยังไม่หมดแค่นี้ครับยังมีอีกหลายรายการที่ขาดความสมเหตุสมผลซึ่งจะคล้ายคลึงกับสิ่งที่ท่านนาทีพัทได้พูดไปแล้วเช่นมีค่าเจ้ารถยนต์พร้อมอุปกรณ์เพื่อใช้ในภารกิจถวายอารัออกรขาและรักษาความปลอดภัยในขบวนเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต เกือบ8 8ล้านบาทสำหรับรถ184คันโครงการเช่ารถยนต์ตรวจการไฟฟ้าพร้อมอุป,ปกรณ์เพื่อใช้ในภารกิจถวายความปลอดภัยของกองบังคับการตำรวจมหาดเล็กราชวัลลบรักษาพระองค์904จำนวน7คัน18ล้านตกคันละ2.6ล้านเศษเศรษฐกิจดีมากต้องซื้อแพงขนาดนี้ต้องเช่าแพงขนาดนี้สำหรับโครงการนี้ท่านประธาน เป็นรถไฟฟ้าผมคิดว่าราคาแบบนี้เทสลาโมเดลสามแน่ๆซึ่งผู้ที่ริเริ่มโครงการนี้ต้องให้เครดิตเขาครับท่านประธานไม่เสียหายคือพลตำรวจโทรต่อศักดสุวิมลว่าที่รองผบตรยินดีด้วยนะครับสิมันพยายามหลีกเลี่ยงบุคคลภายนอกนะครับไม่เสียหายครับท่านประธานครับพยายามหลีกเลี่ยงการเอ่ยชื่อครับและกองบังคับการนี้ครับยังได้เช่าเพิ่มอีกห้าคัน เป็นเงิน14ล้านบาทและยังมีของภาค5ที่มีโครงการเช่ารถไฟฟ้าหรูอีก9คันเป็นเงินงบประมาณ26ล้านบาทตกคันละ2.8ล้านนอกจากค่าเช่ารถยนต์ไฟฟ้ายังมีค่าเช่ารถในรายการอื่นอีก39คันรวมเป็นเงิน20ล้านท่านประธานครับทั้งหมดนี้เนี่ยเราหมดเงินไปกับการเช่ารถ เช่ารถหรูรวมกันถึง244คันคิดเป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชนที่หากวันนี้เราอนุมัติให้167ล้านบาทและเนื่องจากโครงการเช่ารถหรูพวกนี้เป็นโครงการที่ผูกพันงบประมาณหลายปีเบ็ดเสร็จนะครับจะใช้ไปมากถึง787ล้าน8แสนบาทแล้วท่านประธานเชื่อไหม ว่าถ้าเรานับรถยนต์ที่มีภารกิจในการถวายอารักขาแต่ไปอยู่ในโครงการอื่นเช่นโครงการบังคับใช้กฎหมายอำนวยความยุติธรรมและบริการประชาชนฟังดูเป็นเรื่องของประชาชนซึ่งต้องเรียนตามตรงว่าภารกิจถวายอารักขามันไปอยู่ในโครงการนี้ได้ยังไงเป็นการซ่อนงบตบตาสภาใช่ไหมแล้วถามหน่อยพอไปดูนะฮะโครงการนี้เนี่ยก็มีการเช่ารถเพื่อถวายอาลัคขาเนี่ย ในบริการประชาชนนะครับ106คันรวมเงินเป็นด้วยกัน196ล้านบาทเท่ากับว่าเราใช้เงินงบประมาณจำนวนรถที่เกี่ยวกับภารกิจการถวายความปลอดภัยมากถึง350ร5 0คันรวมเป็นเงิน336ล้านบาทและหากเรานับรวมเงินผูกพันที่ต่อเนื่องกัน เราจะใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชนไปกับการเช่ารถมากถึงฟังให้ดีนะครับ1,700ล้านบาทซึ่งผมต้องย้ำท่านประธานว่าบางส่วนมันจ่ายไปแล้วเพราะบางส่วนมันทำโครงการกันมาตั้งแต่6 2 6 3แล้วแต่ถ้าเราไม่หยุดตั้งแต่วันนี้เราจะไม่ใช่จ่ายเงินแค่วันนี้นะครับแต่วันพรุ่งนี้ปีต่อๆไปมันก็จะเช่ากันอีกผมจึงเรียนต่อท่านประธานด้วยความเคารพครับว่า เราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชนมากขนาดนี้เพียงเพื่อเช่ารถหรูเราไม่มีความจำเป็นที่จะใช้การเช่ารถที่มันซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นที่เขามีอยู่แล้วเขาได้ไป8,000กว่าล้านแล้วคำถามก็คือสภาแห่งนี้เนี่ยจะอนุมัติได้ยังไงอะไรคือความสมเหตุสมผลเศรษฐกิจอย่างนี้ พี่น้องประชาชนเขาแทบไม่มีเงินที่จะกินข้าวกันอยู่แล้วแต่เราก็ใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชนแบบที่ไม่เห็นหัวพวกเขาพวกท่านจิตใจของพวกท่านเป็นยังไงด้วยความเคารพท่านประธานสิ่งที่ผมอภิปรายทั้งหมดเนี่ยผมขอแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ตัดลดตรงนี้ไม่กระทบต่อภารกิจของพี่น้องตำรวจในการที่จะปกป้องพี่น้องประชาชนขอแค่นี้ขอบคุณครับท่านประธานครับ